สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE Cycling ครับผม มีคนวอนครับฝนเหมือนจะตกครับ มีคนวอนอยากไปปั่นครับผม แต่ต้องขึ้นรถไปครับผม ต้องขึ้นรถไปเพราะระยะทางไกล
ไปที่ไหนบอกเขาด้วย
เราจะไปปั่นกันที่ไหนเดี๋ยวโปรดติดตามชมครับผม
อ๋อแม่งก็ใหญ่อยู่ไหน
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในมอเกษตรแล้วนะครับผมว่าจะปั่นครับดูสภาพครับ ฝนตกครับผม เรียบร้อย ดูก่อนครับถ้าหยุดแล้วอาจจะปั่นได้แต่ถนนอาจจะลื่น
โอ้โหแล้วมันไม่เบาเลยดูนี่เหยียบจับเลยเนี่ย ไม่สงสารคนแล้ว อย่าลุงพง
จับรถ
โอ้โห
ไม่ไหว มันลื่นไปหน้าเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยข้างหน้าไม่ตกว่ะจริง ตกแต่เบาๆอ่ะ เนี่ย
คนขับไม่ดูข้างหลังเลยครับผม
ถนนยังไม่แข็งเท่าไหร่ เฮ้ยของจริงจริงดูถนนข้างหน้านี่ดิ
ไม่เปียกใช่ไหม
เออ
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับผมมาได้จุดปั่นแล้ว
เนี่ยขนาดหมอในหมอเนี่ย
ได้จุดปั่นแล้ว
ไอ้ตรงนี้ไม่มีฝนเลยจ้า เออ
แล้วทำไมไม่เข้าข้างหน้าครับผมอยากรู้
แล้วคุณต้องเข้าข้างหน้าเนี่ยคุณพาผมเปียกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มามาเข้าทางฝนตกครับผมแต่ด้านหน้าฝนไม่ตกครับ
แล้วปัดไปทางไหนวะข้างหน้ารู้เหรอที่ที่เราไปที่ที่เราไปตรงสระน้ำไป
ใช่ใช่ ใช่ตรงนั้นแหละพี่
ตรงนั้นยังไม่เปียกวะ
นั่นแหละที่ที่พี่ปั่นวนนั่นแหละเดี๋ยวปั่นเส้นนั้นเลย อ๋อจอดตรงนี้เลยครับผม เขาบอกห้ามจอดในสนามครับลงไปจอดในน้ำเลยดีกว่าครับผม
อ๋อ
ถึงแล้วครับ
เข้าข้างหน้าผมก็ไม่เปียกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเปียกหมดเลยเนี่ย
พาเข้าด้านข้างเละเลย พามาเข้าด้านข้าง
ผมไม่เลี้ยวผมยังยืนเดินกลับไปหน้าแล้วทีแรกอ่ะเปลือกมันไม่ตกหนักเรื่อยๆที่ไม่ทันแล้ว
โอ้โหหัวเหอะเปียกหมดเลย
มา เนี่ยปั่นทางนู้นไปได้เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ไหนๆก็มาแล้ว
ไปงูนไปละ
ถึงแล้วครับ
ทางสระน้ำเลยอ่ะ
เออใกล้ ใช่ใช่
ไปไปสระน้ำเลยป่ะ
สระน้ำ
สระว่ายน้ำอ่ะ ไปงูนอ่ะ
เดี๋ยวปั่นไปทางถนนนู้นเลยครับเดี๋ยวเราไม่ไปรอบนู้นนะ
เออ
ไปไปไปเอารถลงครับตอนนี้
โอเค
แล้วครับตอนนี้ เริ่ม ออกสตาร์ทปั่นนะครับ ตรงนี้ไม่ตกครับ สืบเนื่องมาจาก อี พี ที่ ทำไว้นะครับที่บอกว่าจะพามาปั่นดูรอบๆของมอเกษตรนะครับผม วันนี้ว่างก็เลย พามา ทำตามสัญญาครับผม ว่ารอบๆจะเป็นยังไง ไปครับ หน้าทางเข้าประตูใหญ่ของมอเกษตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะเลาะไปด้านนี้ก่อนนะครับ นี่มากับชาวแก๊งครับวันนี้ ก็มีคนมาปั่นกันเยอะเหมือนกันครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาปั่นกันได้นะครับพิกัดอยู่ที่ มหาลัย เกษตรกำแพงแสนนะครับวิทยาเขตกำแพงแสนอ่า ทาง ตอนนี้เขาลาดยางใหม่ครับดีครับผมสภาพ ร่มรื่นครับ นี่ฝนเพิ่งตกไป ถนนเปียกเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานะครับนะฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือดีนะครับ เมื่อกี้มาเข้าด้านประตูข้างฝนตกครับ เปียกกันเลยทีเดียว แต่ไม่ได้เข้าด้านหน้าด้านหน้านี่ฝนไม่มีตกเลย เหมือนตกผ่านไปแล้ว ตกไม่ทั่วฟ้า กลัวไฟเขาดับไปดิ
โอ้โหเปียกเปียกไปนี่กูเอ้ย แทบไม่โดนฝุ่นเลยฮ่า
จ๋าอะไรแม่งซิงจัด
โอ้โหคนกูได้กูโดนพวกอ่ะ โอ้ก็คุณเอา
<laughs> โดนปิดทางครับผมตอนนี้
งานหยาบไปแล้วไงจะปาจนทางไว้นะ
ตอนนี้อุตส่าห์ ตั้งใจ
เฮ้ย
จะมา
ไป จอดรถไปนี่ไหม
เดี๋ยวแล้วครับ
ไม่ได้ว่ะตัวเอง
ความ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 เสี้ยนกระสือกระหือรือในการอยากปั่นดูเส้นทางใหม่ครับผม
มันดีแล้วค่อยมา
ผู้นำเสื้อแดงนะครับคนเสื้อแดงนะครับทางดีๆเขาไม่เคยพามาเลยครับผม โอ้ย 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 อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โล่งไหม <laughs> ยังไง ไปได้เปล่า เป็นไงครับ โอ้ อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่มีกี่ต้น โอ้โห
พอไหวไหมอ่ะ
ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นใช่ป่ะ
ไปเลยไปถ้าไหวไปเลยเดี๋ยวกลัว มาถึงนี่แล้ว
ได้อย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
ไม่ใช่มันปั่นจักรยานมัน
นี่คือเรามาทำอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้ยอย่าดีนะอย่าดีนะครับ <laughs> ดีเขาหน้าเลยนะ โอเคไป
ฮะ
โอ้โห
ไปว่าดูแล้วมองไปด้วยนะ
โอ้โหตอนนี้มาสำรวจทางใหม่นะครับ
นู่นแต่ต้นนั้นข้างหน้าใหญ่
จับไปเผื่ออะไรนั่นดูทางกัน
เอาแล้ว
เฮ้ยต้นใหญ่ไปได้ไหม
เล่นอ่ะ
ระวังระวัง
ข้างหน้าต้นไง
มันยังค้ำมันยังลงมายังไม่หมดเลยนะระวังนะ โหนี่โดนปิดเส้นทางครับ โหถอนรากกันเลยทีเดียว เอาครับนี่
เนี่ยเนี่ยก็เอาไม้ออกเนี่ยไม่ใช่เนี่ยไปไหน ลมแรงจัดอะไรวะน่ะ
ใช่
อ่ะได้แล้ว
โอ้โห
เยี่ยโคตร adventure เลยทาง
ไปอีก
นี่คือ
มึงได้ challenge ใหม่เลย
เออไม่ได้คลิปเลย
<laughs> โอ้โห
ต้นมึงก็ฟังนะ
ขึ้นนู้นน่ะ
แต่ต้นนู้นเลยดิ โอ้ขับเถอะ
ฮะ
มันมีหลายต้นเลย
จริงป่ะ
โหหลายต้นจริงๆครับ
ข้างหน้าข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
หลายต้น
เอาไงอ่ะ
ตีซูมไปดิมีอีกป่ะ
มีแล้วนะ
ต้องไกลๆจะมีอ่ะ
มีอยู่นะ
กี่ต้น มีสองต้นเหรอ
กลับเถอะ
ชั่วโมงอย่างเงี้ยสองต้น
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ไปหาตังค์กันดีกว่า
เนี่ยเสาไฟเอ็นเนี่ย
โอ้ยหลบหลบหลบ
ไปล่วงไปเดี๋ยว
ไปไป
โอ้ทางดีมาก
ป้านี้ปั่นได้หลายโลเนี่ยถ้าไม่ถ้าเลี้ยวกลับอย่างเงี้ย
กระเช้าอะไรวะเนี่ยการไฟฟ้า
ใช่เหมือน อะไรนะ สลาอะไรก็ เหล็กนี่หว่า
กระเช้าอ่ะ
ใช่ป่ะ
เลขเลข
เหล็ก เหล็กประมาณ
เลขกระเช้า เลขกระเช้า
อ๋อใช่
โอ้โหครับ เส้นทางการปั่นครับเป็นไงครับ
เออกระเช้าของไฟฟ้าเหรอรูดมาเหรอ
ไม่ได้หรอก
แล้วเขามาซ่อมไฟอยู่แล้วมันลมพัดล้มเหรอ
เป็นไปได้ โคตรน้อยกว่าเบาเลย
ถ้ามีคนของผมเข้ามาช่วยแล้วนะ ผมไม่รู้
ให้เรามาชมบอกห้องนะ
มาแล้วครับ เปิดศักราชแห่งการปั่นครับ <laughs> โอ้โห ทางดีๆไม่มาครับนี่อย่านี่อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ถ้าไม่รักไม่ทำขนาดนี้นะครับผม ไม่ทำเพื่อท่านผู้ชมขนาดนี้นะฮะ
เนี่ยป่าดูซ้ายดูเนี่ยเดี๋ยวหลบนะ เออโอเค
โอ้โห โอ้
ต้องเอามีดมาจะถางให้หมดเลยนะ ไม่เหงื่อมา
เนี่ยมันรับฟันไม้ก่อนได้เหงื่อแน่ เอ๊ะ เป็นไงแฉลงใหม่
โอ้สุดยอด
เอาหาคอนเทนต์ทำไมวันนี้
<laughs>
นี่ไม่ได้ปั่น
บอนกันครับ แว่นแว่นแว่นอย่าเลี้ยวนะ แว่นตกแว่นตก เส้นทางนู้นไปไม่ได้นะครับ เส้นทางนู้นไปไม่ได้เราก็เลย มาเส้นทางนี้แทน
A few moments later.
นี่ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วครับผม
ฮะ
สลด เดี๋ยวส่องไฟ
ได้เปล่า
ยามเย็น
บอกจบที่เราทำรายการ
<laughs> ตอนนี้เรามาทำรายการ เรื่องลี้ลับหรือเปล่าครับผม
ลงซ้ายได้ เอาแล้วซ้ายเราไม่ไปอ้อมหน่อยอ่ะใช่ป่ะทีนี้ถ้าลงปุ๊บเราไปเจอถนนเส้นนั้นแหละแล้วเรา
ครับ ตอนนี้ ก็เลิกปั่นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ได้เวลากลับแล้วครับ
ซ้ายอ่ะ
ปิดดีกว่า
อันตรายไหม
ปิดปิดปิดดีกว่า
แต่ผมนั่งมันก็อันตรายนะ